สวัสดีครับคุณครู สวัสดีน้องๆนักเรียนทุกคนนะฮะ วันนี้นะครับอยู่กับผมนะฮะครูวิทย์เบรนบาลานซิ่งนะครับ เช่นเคยนะฮะวันนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนนะครับร่วมกันทำแบบฝึกหัดไปด้วยกันนะครับวันนี้เราอยู่กันในหนังสือเล่ม4ฮะอยู่ในหน้าที่5นะครับ โอเคผ่านมาแล้วเมื่อคลิปก่อนหน้านี้คือ หน้าที่4ใช่ไหมฮะวันนี้เนื้อหาใกล้เคียงกันเลยคล้ายๆกันวิธีการทำ นะครับ เขาบอกว่านะฮะทำที่หลักหน่วยทีละข้อเหมือนกันเลยกับรอบที่แล้วนะครับต่างกันคือตัวเลขรอบนี้จะเยอะกว่านะครับเดี๋ยวจะทำนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูข้อละครั้งนะแต่ตอนทำจริงๆในแบบฝึกหัดนะครับกำหนดให้คือทำข้อละ9ครั้ง นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเวลาคลิปไม่พอนะครับเวลาในคลิป นะฮะอ่ะโอเคครับวิธีการนะครับเหมือนเดิมนะครับแยกออกเป็น2วิธีนะครับที่สามารถทำได้คือ1คือการจับเวลานะครับจับเวลา15วินาทีหรือ30วินาทีแล้วแต่คุณครูนะครับหรือจะเป็นอีกวิธีหนึ่งคือกำหนดจำนวนให้นักเรียนทำนะครับแต่อย่างที่ผมแจ้งไปตั้งแต่คลิปก่อนแล้วนะครับว่าหลายๆที่คุณครูหลายๆท่านที่ผ่านการสอนนะครับในหนังสือเล่ม4นะครับส่วนใหญ่นะครับความเห็นตรงกันคือใช้วิธีที่2ง่ายกว่านะครับดังนั้นเดี๋ยวจะทำวิธีที่2คือการกำหนดนะฮะข้อหนึ่ง10 ครั้งนะครับวันนี้ข้อละ10 ครั้งนะครับอ่ะมาก่อนอื่นเลยครับจับดินสอจับลูกคิดนั่งตัวตรงเซต0ครับ1 2 3อ่ะมา11บวก67นะครับอ่ะมาทำที่หลักหน่วยนะครับซึ่งแน่นอนว่าเป็นตัวเลข2หลักก็ต้อง2หลักคือหลักหน่วยกับหลัก10อ่ะมา11บวก67เซตนับ1แล้วนะ11 6 7โอเคครบแล้ว10ครั้งมาติ๊กถูกเลยนะครับต่อไปข้อที่2ครับเขาบอกว่า22บวก65มา22บวก65เซต22 65เซต22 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 65เซตแบบนี้ครบ10ครั้งอาติ๊กถูก นะครับต่อไปข้อที่3ครับเขาบอกว่า33บวก66นะมา33บวก66แบบนี้เซต33 66เซต33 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 66เซต เซต33 66เซต33 66เซตแบบนี้ติ๊กถูกนะครับต่อไปข้อที่4ครับ11บวก78มา11บวก78เซต11 78เซต11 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 88 เซตแบบนี้นะครับ ข้อที่ 5 ครับ 22 76มา 22 บวก 70 แล้วก็ 6 ที่หลักหน่วยเซต 22 76 เซต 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 22 นะ 76 เซต 22 76 เซต โอเค ครบ 10 ครั้งก็ติ๊กถูกไปเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปข้อที่ 6 ครับ โจทย์คือเท่าไหร่ 11 บวก 85 มา 11 11 แล้วนะ บวก 80 และก็ 5 ในหลักหน่วยแบบนี้คำตอบ 96 มา 11 85 เซต 11 85 เซต 11 11 ครับ 85 เซต 11 11 85 เซตแบบนี้อาทิตย์ถูกไปนะครับ ข้อที่ 7 โจทย์คือเท่าไหร่ 77 ลบ 62รอบนี้มีลบ 77 แล้วนะ ต่อไปลบ 62ลบ 60 แล้วก็ลบ 2 แบบนี้เซต 77 ลบ 62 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 เซตแบบนี้นะครับ ต่อไปข้อที่ 8 ครับ โจทย์คือเท่าไหร่ 88 ลบ 67มา 88 แล้วนะ ลบ 67ลบ 60 แล้วก็ลบ 7 คำตอบคือ 21 88 ลบ 67 เซต 67 เซต 88 67 เซต 88 ลบ 67 88 ลบ 67 เซตเลขถูกเลย ข้อที่ 9 ครับ 99 ลบ 68 99 ลบ 60 แล้วก็ลบ 8 ในหลักหน่วยเซต 99 ลบ 68 เซต 99 ลบ 68 เซต ลบ 68 เซต เซต 99 ลบ 68 เซต เซต 99 ลบ 68 เซต นะครับติ๊กถูกไป ต่อไปข้อที่ 10 ครับ 88 นะฮะ ลบ 76มา 88 เอาโทษที 88 ลบ 76เอาใหม่ 88 ลบ 76 เซต 88 ลบ 76 เซต 88 ลบ 76 เซต โอเค เรียบร้อย ใส่คำตอบใส่ติ๊กถูกไปนะครับ ต่อไปข้อ 11 ครับ 99 ลบ 78มา 99 ลบ 70 แล้วก็ลบ 8 แบบนี้ 99 ลบ 78 เซต 99 ลบ 78 เซต โอเค เรียบร้อย ต่อไปข้อสุดท้ายครับ 99 ลบ 86มา 99 ลบเท่าไหร่ 80 แล้วก็ 6 แบบนี้ เอาใหม่ 99 ลบ 86 เซต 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 โอเคนะครับ เน้นย้ำอีกทีนะคุณครูนะครับ ให้นักเรียนทำนะครับ ตอนสอนนะให้นักเรียนทำให้ครบข้อละ 9 ครั้งนะครับ แล้วค่อยขยับไปข้อถัดไปอย่างที่ผมเรียนไปตั้งแต่ต้นคลิปนะฮะวันนี้ผมไม่สามารถที่จะยังไง บันทึกคลิป ให้ทำครบทั้ง 9 ครั้งนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเวลาในคลิปเดี๋ยวจะไม่เพียงพอนะครับ ดังนั้นนะครับคุณครูครับวันนี้แค่สาธิตวิธีการว่าแต่ละข้อเนี่ยต้องทำยังไงนะครับ แต่เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ ขอให้ทำให้ครบ 9 ครั้งก่อน แล้วค่อยขยับไปข้อที่ 2 ข้อที่ 3 ข้อที่ 4 ไปเรื่อยๆนะครับ วิธีการอย่างที่ผมบอกว่าคุณครูจะใช้วิธีการจับเวลา ให้นักเรียนนับจำนวนครั้งก็ได้ หรือจะให้นักเรียนทำตามจำนวนที่เรากำหนดก็ได้นะครับ 20 ครั้ง 30 ครั้ง 10 ครั้งก็แล้วแต่นะครับ แต่ไม่อยากให้ต่ำกว่า 10 ครั้งนะครับ ยิ่งทำเยอะนะฮะคุณครูเด็กๆก็จะได้ทักษะที่ดีขึ้นนะครับ อย่างที่ผมเรียนแจ้งไปตั้งแต่ต้นคลิปเลยหนังสือเล่ม 4 นะครับ เป็นเนื้อหานะครับ หลักๆคือเรื่องของสูตรด้วยนะครับ เรื่องของการบวกลบเลข 2 หลักด้วยนะครับทำสเต็ปนะครับ 1 2 3 นะครับ ในหน้า 4 หน้า 5 เนี่ยนะครับ เป็นการฝึกในเรื่องของทักษะของเด็กๆนะครับ ดังนั้นห้ามข้ามนะครับ ให้ครบ 9 ครั้งแล้วค่อยขยับไปข้อถัดไป โอเค คุณครูครับ ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ร่วมรับชมคลิปนี้นะครับ ตั้งแต่ต้นจนจบ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ